อีกด้านของศรีราชาวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เหมือนกัน แต่เราก็คิดยังไงไม่รู้จริงๆเลยเดินมาเกาะลอย ปกติก็ไม่เคยเดินมาเกาะลอย แต่วันนี้เดินมาถึงเกาะลอย แล้วก็ลองถ่ายอีกด้านของศรีราชา ให้ดูว่าศรีราชาเป็นเมืองที่เจริญและมั่งคั่งอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็มองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็สวย เพราะปกติเราจะมานั่งเล่นในยามที่เราเสร็จงาน เรามาที่นี่เรามาทำโปรเจกต์ระยะสั้นๆ อีกประมาณเดือน2เดือนก็จะกลับแล้ว ไม่น่าจะเกินเดือนกลางเดือนนี้เราก็เลยอยากเก็บบรรยากาศศรีราชามาให้ชมนะจ๊ะ